Hi Hello ทุกคน Welcome back to my channel นะคะ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องของสนุกนะคะ ก็วันนี้นะคะนุกก็จะมาทำเมคอัพนะคะลุควาเลนไทน์ลุคนะคะ ทุกคนก็คือจะจัดเต็มทั้งหน้าผมแล้วก็ชุดเลยนะทุกคนก็เผื่อเพื่อนๆนะคะ อยากจะเอาลุคนี้นะคะ ไปแต่งตามกันนะคะ ก็เดี๋ยวไปดูกันเลยนะคะ มาเริ่มที่การเตรียมผิวก่อนนะคะ ก็สิ่งที่นุกจะใช้ก็คืออันนี้ทุกคนดีมากคือนุกชอบมากทุกคนอันนี้จะเป็น toner pad นะคะของ Mediheal ก็คือแบบดีมากสามารถแบบว่าใช้ได้คือนุกก็ใช้หลังอาบน้ำแล้วแบบมันทำให้หน้าแบบว่าเนียนขึ้นจากที่เดิมอ่ะหน้านุกมันค่อนข้างที่จะแบบแห้งแล้วก็เป็นขุย ตรงนี้ทุกคน เสร็จแล้วทุกคนนุกก็จะลงเป็นวิตามิน อี ของ Bobbi Brown นะคะ อันนี้จะทำให้ผิวแบบว่าอิ่มน้ำอิ่มฟูมากขึ้น นุกจะใช้แบบ ในวันที่แบบแต่งหน้าหนักๆ หรือว่าแต่งหน้าแบบจัดเต็มต้องการงานผิวที่แบบ สุดๆอะทุกคนดูดิ มันจะทำให้ผิวแบบ ฉ่ำมาก แบบนี้ โอเคทุกคนหลังจากเตรียมผิวเรียบร้อยแล้วนะคะ นุกก็จะมาใช้คอนซีลเลอร์นะคะ ตัวนี้จะเป็นของ Hourglass นะคะ ก็จะมาคือนุกไปได้เคล็ดลับมาคือต้องมาแต้มตรงนี้ก่อน จุ๊บจุ๊บจุ๊บ แล้วค่อยแบบวนถูวนๆที่มือให้ความร้อนอะมันเข้ามาที่แบบคอนซีลเลอร์แล้วเราค่อยมาบิวมันจะทำให้เราได้งานผิวที่แบบดีมากทุกคน ก็คือตัวงานผิวนะคะนุกจะใช้เป็นตัวนี้เลยทุกคน ตัวนี้คือ love มากนะคะ เป็นจาวินเดโซนะคะ ตัวนี้จะเป็นสูตร glow ทุกคนก็คือแบบเป็น cushion นะคะ ตลับเขาจะเป็นแบบนี้ แล้วที่สำคัญนะคะ ที่นุกชอบก็คือจะเป็นตัวพับเขาก็คือดูดิ อันนี้คือนุกใช้ไปแล้วนะ ใช้ไปหลายครั้งแล้วด้วยแบบใช้เยอะมาก แต่ว่าน้องพับเขาดูเหมือนแบบไม่มีรอยแบบ cushion ติดมาเลย เพราะว่าพับเขาเป็นเทคโนโลยีใหม่ทุกคน มันทำให้แบบ เนื้อ cushion อะมันไม่ติดอยู่ในพับ เดี๋ยวมานุกจะใช้ให้ดู คืออันนี้ก็คือแบบ เนี่ย tap มาที่หน้าเลยนะทุกคน อันนี้นะ เดี๋ยว tap tap ที่ cushion ก่อนนะ ก็คือให้เห็นว่าอันนี้มี cushion อยู่ที่ ที่แบบพับนะคะ เราพอมา tap ที่หน้าปุ๊บ คือเราสามารถ tap cushion ได้จนมันหมด หมดออกจากพับอะทุกคน คือแบบดีมาก โอเค ต่อมาก็จะเป็นงานคิ้วนะคะ งานคิ้วนุกใช้เป็นตัวนี้นะคะของ Coslook โอเค ทุกคนเสร็จแล้วนุกก็จะมาย้อมคิ้วนะคะ ด้วยตัวนี้เลยของเคสนะคะ เพราะว่าสีผมนุกค่อนข้างจะอ่อนนะทุกคน จางๆแล้วค่ะก็มาที่งานตา palette ลูกรักของนุกเลยนะคะ ก็คือจะเป็นสองตัวนี้ทุกคนนุกจะใช้นะคะเป็นสองสีนะคะ เป็นของโรแมนอันบนแล้วก็จะของข้างล่างจะเป็นของ ทรี ซี อี นะคะ ก็เดี๋ยวจะลงรองพื้นด้วยสีออกโทนแบบว่า coral coral ก่อน เสร็จแล้วนะคะนุกก็จะมาใช้สีออกโทนชมพูชมพูไปรองพื้นอีกอีกรอบหนึ่ง จะเป็นสีนี้ นะคะของ ทรี ซี อี สีนี้ผสมกัน ใช้ตัวนี้นะคะ สองสีนี้ นะคะเป็น ช่วงปลายของตา สีนี้ทุกคนสีประมาณนี้ ผสมกับสีชมพูนิดนึงแต่ว่าจะเน้นน้ำตาลเยอะๆหน่อย จึ๊บๆแบบนี้ โอเคอายไลเนอร์นะคะนุกก็จะใช้เป็นอันนี้นะคะเป็นของเฮโรอีนสีดำนะคะเป็นที่หางตาเลย ก็ประมาณนี้นะคะอายไลเนอร์แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาทำ dolly eye กันทุกคน dolly eye นะคะนุกก็จะใช้เป็นของอันนี้นะคะ จะเป็นสีเบอร์สามมา แล้วก็อีกหัวอีกด้านหนึ่งนะคะก็จะเป็นหัวแบบนี้ ก็จะมาเขียน นี่เลย จะใช้เป็นของมูดนะคะอันนี้ ต่อมาสคาร่าก็จะใช้เป็นของมูดเหมือนกันทุกคนอันนี้จะเป็นรุ่นใหม่นะคะนุกจะโอเคต่อมาทุกคนเราจะมาปัดแก้มกันนะคะแล้วก็สีทาแก้มนุกจะใช้เป็นตัวนี้เลยของ ทรี ซี อี นะคะสีนูด แดงของแก้มนะคะด้วยสีนี้นะคะของ ทรี ซี อี เหมือนกันจะเป็นสีนี้นะคะสี How Dare ก็คือจะเป็นสีออกแดงๆนะคะเพิ่มให้แบบ ดูมีเลือดฝาดนิดนึงทุกคน ไฮไลท์นะคะนุกก็จะใช้เป็น Dior นะคะจะเป็นสี อันนี้จะเป็น Dior Backstage สีเบอร์ศูนย์หนึ่งนะทุกคนมันจะแบบมีสีออกประมาณโทนประมาณนี้ไฮไลท์โหนกแก้มตรงนี้นิดนึง ให้ดูแบบว่า หน้าแบบ พุ่งๆแล้วก็เราจะมา contour กันด้วยตัวนี้เหมือนเดิมโดยนุกจะใช้สีนี้นะคะในการ contour ทุกคนสุดท้ายนะคะก็จะมาทาลิปกันนะคะลิปที่นุกใช้นะคะจะเป็นสองสีนี้เลยจะเป็นของโรแมนนะคะอันแรกจะเป็นสีแดงนะคะเป็นสีเบอร์ยี่สิบเอ็ดนะคะจะเป็นสี Deep Shangri นะคะอันนี้แล้วก็อันนี้จะเป็นสีที่เขาฮิตมากก็คือจะเป็นสีเบอร์สามทุกคนสีเบอร์ศูนย์สามนะคะ นี่โอเคก็เดี๋ยวเราจะมาลงสีแดงกันก่อนเลยนะทุกคน นี้นะคะแล้วก็จะมาใช้สีนี้ต่อทุกคน แล้วก็เดี๋ยวต่อไปนะคะเดี๋ยวเราจะมาทำผมกันทุกคน ก็มาแบบผมเปียกๆเลยนะทุกคนเพราะว่าวันนี้เราจะมาทำผมด้วยอันนี้เลยทุกคนอันนี้นะคะก็จะเป็นไดสันนะคะ Airwrap นะคะหนูก็จะมาทำผมด้วยเครื่องนี้เลยทุกคนเพราะว่า นี่ทุกคนสีอันนี้เป็นสีที่นุกชอบมากตอนแรกนุกเล็งสีชมพูไว้แต่ว่าซื้อไม่ทันนะคะก็มาทันที่สีนี้แต่ว่าก็สวยมากเหมือนกันเป็นสีเชอร์รี่ทุกคนคือสวยมากเห็นไหมเป็นสีเชอร์รี่สตรอเบอรี่อะไรนี่แหละโอเคทุกคนนุกจะมาใช้หัวนี้ก่อนนะคะก็จะเป็นหัวเป่าแห้ง นี่ก็คือจะปรับใหญ่ที่สุดเลยแล้วก็ปรับ เดี๋ยวจะมาต่อกันที่รอนนี้นะคะจะเป็นแกนสี่สิบนะทุกคนก็นุกก็ยังจำไม่ได้ว่าต้องหันซ้ายหันขวาเดี๋ยวเราจะลอง ทำดูก่อนก็นี่คือนุกแบ่งช่อไว้แล้วนะทุกคนแล้วก็เดี๋ยวจะมาใช้ ตัวมิดตัวนี้นะคะเป็นสเปรย์ฉีดผมนะคะก่อนที่จะ โดนความร้อนทุกคน ก็จะจับช่อประมาณนี้นะทุกคน โอเคผิดฝั่ง นี่นะมันก็จะเป็นประมาณเนี้ยทุกคนถ้าผิดฝั่งมันก็จะไม่ดู นี่พอถูกฝั่งมันก็จะดูเข้าไปแบบนี้ ง่ายมากแล้วก็เดี๋ยวเราก็จะรอแบบให้ผมมันเป็นลอนพร้อมกับผมแห้งไปในตัวพร้อมกัน คือแบบดีมาก ไดสันอาจจะต้องแบบ ใช้เวลาในการเรียนรู้เครื่องมือวิธีทำเขาไป หน่อยนะคะมันจะทำให้แบบง่ายกับชีวิตมากคือช่วงแรกอะเราจะรู้สึกว่ามันใช้ยากแบบเราไม่เข้าใจทำไมมันไม่หลุดผมเราไปสักทีอะไรเงี้ยแต่พอแบบมันเข้ามือแล้วทุกคนมันก็จะจะแบบใช้ง่ายแล้วก็ทำให้ชีวิตเราไวขึ้นมากๆนะคะนี่พอเราเป่าได้ไปถึงขั้นที่เราจะเอาออกใช่ไหมเราก็ดันตรงนี้ขึ้นนะคะ จึ๊บมันจะเป็นการทำคูลล็อกนะทุกคนก็คือจะเป็นการเป่าลมเย็นทำให้แบบล็อกลอนทำให้ลอนอยู่ตัวได้นานๆนะทุกคนอันนี้คือแบบดีมาก นี่ประมาณนี้นะ โอเค เนี่ยทุกคนก็คือจะเป็นแบบนี้เลยก็คือแบบ ง่ายมาก ก็เดี๋ยวเราทำช่อถัดไป คือถ้าคนผมยาวมากๆแบบนุกอย่างเงี้ย ก็คือนุกว่าผมยาวมากๆนะคะ ก็คือเลยเลยช่วงเอวลงไปอีกนะคะ ก็คือต้องจับช่อเล็กๆนะทุกคน ก็คือเอ่อเทคนิคคือต้องให้ช่อเล็กที่สุดนะคะ มาหวีนะคะ ทุกคนคือลอนแบบเด้งมาก ทุกคนลอนก็จะประมาณนี้เลย แล้วก็เดี๋ยวมาใส่เครื่องประดับนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะไปใส่ชุดกันทุกคน แล้วก็จะเป็น finish look นะคะ เดี๋ยวไปดูกันค่ะ โอเคทุกคนนี่ก็เป็น finish look นะคะ ก็นุกก็แอบไปฉีด glitter มานิดนึงนะคะ ให้ดูวิบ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 แล้วก็ใส่เครื่องประดับ แล้วก็นี่เป็นผมที่ได้จากไดสันนะคะ ทุกคน แล้วก็เดี๋ยวชุดนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้เลยทุกคน นี่นะคะก็จะเป็นชุดเดรสสีแดงนะทุกคน outfit ที่ได้วันนี้นะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้เลยทุกคน ก็คือเป็นชุดสีแดงนะคะ สวยมาก แล้วก็ถือกับดอกกุหลาบสีแดงนะทุกคนก็คือจะสวยมากๆนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ ทุกคนก็อย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์นะคะ ถ้าชอบนะคะ ก็กดไลค์ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้นุกด้วยนะคะ ในการทำคลิปถัดไปนะคะ ขอบคุณทุกคนมากๆเลยที่ดูมาจนถึงท้ายคลิปนะคะ ก็นี่นะคะลุคนี้สวยไหมทุกคน